สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแฟนเพจ SET Thailand และ YouTube SET Thailand ทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษทุกครั้งที่มีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะเราจะทำการไลฟ์ให้ทุกท่านได้ติดตามบรรยากาศวันแรกของการเปิดทำการซื้อขายของหุ้นน้องใหม่ในตลาดกันนะคะในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านด้วยบรรยากาศพิธีการสดจากหอประชุมสุกรีแก้วเจริญอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมของบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า SCL ค่ะ SCL เป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ภายใต้ตราสินค้าของค่ายรถยนต์ต่างๆเช่น ISUZU MITSUBISHI TOYOTA HONDA FUSO FORD NISSAN และ CHEVROLET ค่ะรวมถึงอะไหล่ทดแทนที่ได้มาตรฐานของผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ที่ได้รับการยอมรับนะคะเช่น AISIN KAYABA EXEDY DENSO และ TOKICO ค่ะปัจจุบันบริษัทเป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ครบวงจรครอบคลุมผลิตภัณฑ์อะไหล่มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายการมีลูกค้ามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย รายครอบคลุมกลุ่มผู้ประกอบการอะไหล่รถยนต์ขนาดกลางและขนาดย่อมในทุกภูมิภาคของประเทศตลอดจนกลุ่มธุรกิจศูนย์บริการที่มีสาขาจำนวนมากและกลุ่มบริษัทประกันภัยด้วยนะคะนอกจากนี้บริษัทได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยค่ะเช่น Lazada Shopee Big Thailand และ เอกเมา เป็นต้นค่ะขณะนี้เรากำลังรอพิธีการอยู่นะคะพิธีการของเราพร้อมแล้วค่ะขอเชิญให้การต้อนรับ SCL กับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ไปพร้อมๆกันค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ ท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีต้อนรับและแสดงความยินดี แก่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน หรือ SCL เนื่องในโอกาสเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านรู้จักกับ SCL ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ยานพาหนะที่คุณใช้เพื่อการขนส่ง ใช้เพื่อการพาณิชย์ หรือเพื่อการพาคุณไปยังจุดหมาย ซึ่งยานยนต์เหล่านี้ล้วนประกอบไปด้วยชิ้นส่วนมากกว่า สามหมื่น ชิ้น ซึ่งมีความแตกต่างกันสำหรับรถยนต์แต่ละประเภทและแต่ละรุ่นทำให้ผลิตภัณฑ์อะไหล่ต่างๆ มีความหลากหลายเป็นอย่างมาก บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน เราคือผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมอะไหล่รถยนต์แบบครบวงจร จากจุดเริ่มต้นในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัด เส้งเชียงหลง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นอันดับหนึ่งด้านการจัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ของ Isuzu อย่างเป็นทางการ จากบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัด และบริษัทในเครือมานานกว่า ห้าสิบสี่ ปี และด้วยความไม่หยุดนิ่ง วันนี้ SCL Motor Parts เราคือศูนย์รวมในการจำหน่ายชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์หลากหลายประเภท ครอบคลุมทุกชิ้นส่วนของรถยนต์ เราจัดจำหน่ายอะไหล่แท้ของค่ายรถยนต์ต่างๆ ทั้งกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถยนต์ที่ใช้เพื่อการพาณิชย์ รวมไปถึงอะไหล่แบรนด์ชั้นนำต่างๆ เช่น Isuzu Mitsubishi Ford DENSO AISIN เป็นต้น ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เราจัดเก็บสินค้าสำหรับจัดจำหน่ายให้แก่ลูกค้ามากกว่า สี่หมื่นห้าพัน รายการ เรานำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการจัดเก็บ และเพิ่มความรวดเร็วในการสืบค้นสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้เราเป็นบริษัทอะไหล่รถยนต์รายแรก ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล และมีศูนย์กระจายสินค้า ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจกว่า ห้าสิบ ปี ทำให้เรามีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งในอุตสาหกรรมอะไหล่รถยนต์ รวมถึงความเชี่ยวชาญของบุคลากรที่ให้ความสำคัญในงานบริการ ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย เรายังวางกลยุทธ์เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ เราให้ความสำคัญในการทำการตลาดและสร้างแบรนด์ loyalty เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายได้อย่างยั่งยืน ภายใต้ความเชื่อมั่นของลูกค้า ดังสโลแกนของบริษัท ถูกทุกชิ้น แท้ทุกส่วน เราจึงมีศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าที่มีระบบจัดการที่ช่วยในการทำงาน ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการอะไหล่รถยนต์ได้อย่างครอบคลุม เพื่อจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้า ทั้งกลุ่มผู้ประกอบการอะไหล่รถยนต์ขนาดกลาง ขนาดย่อม ตลอดจนกลุ่มธุรกิจศูนย์บริการที่มีสาขาจำนวนมาก และกลุ่มบริษัทประกันภัย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำด้านการจัดจำหน่ายอะไหล่ยานยนต์ที่ได้มาตรฐานอย่างครบวงจร ให้ความสำคัญในการบริหารงานภายใต้ความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าตลอดไป บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัด มหาชน
และที่จบไปนั้นนะคะเป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ SCL ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นช่วงพิธีการสำคัญในวันนี้คือช่วงพิธีลงนาม ในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพื่อลงนามค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนเพื่อลงนาม พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนร่วมเป็นเกียรติค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสมนึกตั้งก่อสกุลผู้ร่วมก่อตั้ง คุณวรพงษ์ตั้งก่อสกุลกรรมการ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai และคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ดิฉันขอเรียนเชิญคุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนเพื่อลงนามค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai กล่าวแสดงความยินดีกับ SCL ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน คุณสมภพกีรสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตลาดทรัพย์ mai ขอต้อนรับบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า SCL เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยที่จะเริ่มซื้อขายวันนี้เป็นวันแรกด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ สามร้อยแปดสิบห้า ล้าน SCL เป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ครบวงจรที่ดำเนินการมากว่า ห้าสิบแปด ปี เป็นธุรกิจครอบครัวที่เข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เพื่อการเติบโตแบบมืออาชีพ นอกจากนี้ การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางด้านเงินทุน เสริมภาพลักษณ์และการยอมรับจากทุกฝ่ายทุกเกี่ยวข้อง ขออนุญาตฝากท่านคณะกรรมการและผู้บริหารทุกท่านนะครับ ถึงการดำเนินธุรกิจโดยการยึดหลักจริยธรรมและบรรษัทภิบาลที่ดี ตลอดจนการคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมตามหลักของ อี เอส จี เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ตลาดทรัพย์ mai ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย ตลอดจนทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของ SCL ในวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณประพันธ์เจริญประวัติค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน กล่าวแสดงความยินดีกับ SCL ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai คุณแม่สมนึกตั้งก่อสกุล ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชน คุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัท SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชนหรือ SCL ที่ได้มาถึงวันสำคัญในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ในวันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่ถูกบันทึกนะครับ ไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของบริษัท ผมกับคุณสกล รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ เรียนหนังสือกันมาตั้งแต่ชั้นประถมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลด้วยกัน นะรู้จักกันมา นานกว่า สี่สิบห้า ปีนะฮะมากกว่าครึ่งชีวิตของผม เราเป็นเพื่อนกันเรารู้จักกันนะครับ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนๆเซนต์คาเบรียลหลายคนเนี่ย ได้มาให้กำลังใจกับคุณสกลด้วยนะครับ จนเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยคุณสกลได้มา คุยมาเล่าให้ฟังถึงความตั้งใจที่คุณสกลอยากจะเอาธุรกิจนะครับ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งผมก็จำได้ว่าตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ย ที่บ้านคุณสกลเนี่ย ค้านะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็มันเป็นธุรกิจที่ก่อตั้งนะครับ โดยคุณพ่อคุณแม่ของคุณสกลนะครับ ในชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเซี่ยงเชียงลงนะครับ จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ เกือบ หกสิบ ปีนะครับ SCL ได้เดินทางผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรเศรษฐกิจในแต่ละยุคสมัย จนมาถึงวันนี้ SCL ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำในธุรกิจจัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ในประเทศไทยที่มีรากฐานที่แข็งแกร่งและมั่นคง ตลอดระยะเวลา หก ปีกว่าๆที่ได้เข้ามาทำหน้าที่ของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ผมได้เห็นถึงการเติบโตของบริษัท รวมถึงความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความทุ่มเทนะครับ และความพยายามนะครับ อย่างมากมายนะครับ ของผู้บริหารและของพนักงานของ SCL ที่ได้ร่วมกันทำให้บริษัทนะครับ เข้าจดในทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ได้สำเร็จในวันนี้นะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณสกลนะครับ คณะกรรมการและผู้บริหารของ SCL ทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจบริษัทหลักทรัพย์ Financial Cyrus จำกัด ได้เข้ามาทำหน้าที่ที่ปรึกษาทางการเงิน และเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัทในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณทีมงานของ SCL นะครับ ที่ได้ตั้งใจและก็ทุ่มเทการทำงานอย่างหนัก และก็ให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณทีมงานของสำนักงานกลต.และทีมงานของตลาดหลักทรัพย์ที่ได้คอยให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลมาโดยตลอด ขอบคุณผู้ร่วมจัดจำหน่ายนะครับ หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์อีกสี่แห่งที่ได้ร่วมกันเสนอขายหุ้นในครั้งนี้ จนประสบความสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์การเสนอขายหุ้นของ SCL ด้วยดีเสมอมา สุดท้ายนะครับ ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการผู้บริหารและก็พนักงานของ SCL ทุกท่านอีกครั้งที่ได้ร่วมกันนำพาบริษัท มาสู่โอกาสสำคัญในการเข้าจดทะเบียนเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ในวันประวัติศาสตร์ของบริษัทในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตต่อไปอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่า SCL จะเป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีคุณภาพ มีระบบการจัดการบริหารงานแบบมืออาชีพ รวมถึงมีบรรษัทภิบาลที่ดี มีผลประกอบการที่เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต และหุ้นของ SCL จะเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกับนักลงทุนต่อไป ขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์ค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวในโอกาสที่ SCL เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ คุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ตลอดจนท่านคณะกรรมการและผู้บริหารของบริษัท ท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมในนามผู้ผู้บริหารบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชน หรือ SCL รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำพาองค์กรก้าวสู่การเป็นบริษัทมหาชน และได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในวันนี้เป็นวันแรก นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาซึ่งเดินทางมากว่า ห้าสิบแปด ปี มีจุดเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณสันติตั้งก่อสกุล ได้ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดเซ้งเชียงลง และได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่แท้อีซูซุจนปัจจุบัน เราเป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ครบวงจร ครอบคลุมผลิตภัณฑ์อะไหล่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายการ ทั้งผลิตภัณฑ์อะไหล่แท้และอะไหล่ทดแทน ทำให้วันนี้ SCL เรามีรากฐานการดำเนินธุรกิจที่มั่นคง และสามารถก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลง พร้อมกับอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยมาทุกยุคทุกสมัย การเข้ามาระดมทุนในครั้งนี้จึงเป็นอีกบทพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพของเรา ที่เดินทางมาเกือบ หก ทศวรรษ จากตลาดวรจักรสู่บริษัทมหาชน บริหารงานภายใต้มาตรฐานสากล ก้าวสู่หุ้นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์รายแรกในตลาดทุน ในโอกาสนี้ผมในนามผู้บริหารขอขอบคุณสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่ให้การสนับสนุน SCL จนมาถึงวันนี้ ขอขอบคุณทางบริษัท ฟินันเซียไซรัส ทั้งในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และแกนนำการจัดจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ของ SCL ที่มีความเชื่อมั่นในองค์กรของเรา ทำให้การระดมทุนในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ขอขอบคุณลูกค้าและพันธมิตรที่มอบความไว้วางใจให้ SCL มาโดยตลอด และที่ขาดไม่ได้ ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการบริษัท ผู้บริหาร และทีมชาว SCL ทุกคน ที่ร่วมแรงร่วมใจผลักดันทำให้บริษัทประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ สุดท้ายนี้เราจะมุ่งมั่นบริหารงานบนหลักธรรมาภิบาลที่ดี เพื่อสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจ ให้ SCL เติบโตไปพร้อมกับภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย และให้ทุกท่านร่วมเติบโตไปด้วยกับเรา ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณคุณสกลตั้งก่อสกุลค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสมนึกตั้งก่อสกุลผู้ร่วมก่อตั้ง ขอเรียนเชิญคุณวรพงษ์ตั้งก่อสกุลกรรมการ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณประพันธ์มอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีแก่คุณสกลค่ะ ขอเรียนเชิญคุณประพันธ์มอบโล่แสดงความยินดีแก่คุณสกลค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะและขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะขณะนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ของ SCL ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินเซียไซรัสจำกัดมหาชนพร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจาก SCL รับหน้าที่สั่นระฆังร่วมกับพิธีเปิดการซื้อขายในวันนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านคะเนื่องจากเวลาในการเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นแบบแรนดอมค่ะและบัดนี้ได้เวลาที่ SCL พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะเรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัท SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชนค่ะด้วยราคาเปิดตลาด หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะมองที่กล้องสื่อมวลชนสักครู่ค่ะให้ได้เก็บภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ที่บริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนได้เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ภายใต้กลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันสักครู่นะคะ ในโอกาสนี้นะคะขอเชิญผู้บริหารนะคะที่ลั่นระฆังนะคะถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ และบริษัท SCL มอเตอร์ พาร์ท จำกัดมหาชนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะกับ SCL บริษัท SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชน กับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ราคาล่าสุดตอนนี้ขยับเป็น หนึ่งจุดห้าหก บาทแล้วค่ะ จากข้อมูลเอกสารข่าวที่ทางบริษัทได้ให้ไว้กับสื่อมวลชนในเช้านี้ คุณสกลตั้งก่อสกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCL ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า กลุ่มกิจการได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ของ ISUZU อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมา บริษัทมุ่งมั่นในการจัดจำหน่ายสินค้าอะไหล่แท้ และอะไหล่ทดแทนที่ได้มาตรฐาน ด้วยการให้บริการที่รวดเร็วและเป็นมิตร เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับอะไหล่ที่ถูกต้องและรวดเร็ว สมดังสโลแกนของบริษัท ถูกทุกชิ้น แท้ทุกส่วน ทั้งนี้เงินที่ได้จากการระดมทุน บริษัทจะนำไปชำระคืนเงินกู้ยืม ตลอดจนใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานของบริษัทค่ะ ผู้ลงทุนและผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ จากหนังสือชี้ชวนของบริษัทที่เว็บไซต์ของสำนักงานกลต ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และข้อมูลทั่วไปของบริษัทที่เว็บไซต์ของบริษัทนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอล มอเตอร์พาร์ท ดอท คอม และเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ติดตามกันต่อในครั้งถัดไปนะคะ กับการไลฟ์หลักทรัพย์ตัวถัดไป ที่จะเข้าทำการซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ กันได้ที่นี่ Facebook Page SET Thailand และ YouTube SET Thailand นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
SCL เราเป็นผู้จำหน่ายอะไหล่รถยนต์ครบวงจรนะฮะที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมากว่า ห้าสิบแปด ปีนะครับเรามีสินค้าที่ดูแลกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายการ ขายทั้งอะไหล่แท้และอะไหล่ทดแทนนะครับไปสู่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายกว่า หนึ่งพันหกร้อย ราย ทั้งร้านอะไหล่ศูนย์ฟาสต์ฟิตประกันภัย แล้วก็อีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มต่างๆ ภายใต้สโลแกนถูกทุกชิ้นแท้ทุกส่วน Right part at the right price SCL เราเนี่ยนอกจากจะจำหน่ายอะไหล่แท้อะไหล่ทดแทนแล้วเนี่ยเรายังถือเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของอะไหล่แท้ ISUZU ซึ่งเป็นรถยนต์เพื่อการพาณิชย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ จริงๆแล้วธุรกิจจัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับประชากรรถยนต์สะสมโดยรวม ซึ่งณปัจจุบันในประเทศไทยมีกว่า ยี่สิบ ล้านคันนะครับอะไหล่เป็นธุรกิจที่เศรษฐกิจดีก็ขายได้ เศรษฐกิจไม่ดีคนก็ต้องดูแลรักษารถตัวเองนะครับเราเชื่อมั่นว่า SCL จะเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว